เอาไปย่างไปเลย เอาเก่งเก่ง อ่าสวัสดีครับพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ พอกันช่วงบ่ายๆครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกซุมื้อครับพี่น้องก็ พอดีช่วงนี้ฝนหยุดก็เลย อ่าจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ อ่ามาปลูกข่าเหลืองพี่น้อง อันนี้ครับ มองปลูกก็เตรียมมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะขุดร่องให้มันใหญ่อีกจักหน่อยพี่น้อง อีกจักหน่อยหนึ่ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ้งนะครับอ่านี่ครับพี่น้องค่ะ กะส่งมาหลายมือส่งมาหลายมือแล้วนะครับแต่ว่าบ่าวโชคอะ อ่า บ่ได้ปลูกนะครับเนื่องจากฝนตกพี่น้อง อันนี้ครับงามๆครับอ่าเดี๋ยวสาวเขียวออกมาดู ก็เป็นพันธุ์ข่าเหลืองงามๆพี่น้องเพิ่นคัดมาให้แบบพิเศษเลยนะครับ อ่ามีแต่นองงามๆครับแบบพร้อมปลูกเลยนะครับพี่น้อง อ่านะครับเป็น อ่านอพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเบิ่งดูอ่านี่ครับ อ่านี่ครับเพิ่นคัดมาให้แบบนี้เลยนะครับ คือเอาปลูกลงนี่คืออ่าพร้อมออกนอเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ คือเพิ่นแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับแต่งแบบงามๆเลยนะครับ ครับก็สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่อยากได้ข่าเหลืองนะครับพี่น้องในการ เอาไว้ปลูกนะครับปลูกไว้ติดสวนติดบ้านอ่า น้ำครัวเรือนนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับพี่น้องที่ อ่าแม่ต้อยอุบลก้นน้ำยืนนะครับก็ อ่าตามเบอร์โทรที่บ่าวโชคขึ้นไว้นะครับพี่น้อง ก็เป็นข่าที่อ่ามีคุณภาพนะครับพี่น้องนี่ครับ อ่าคัดแบบพิเศษเลย อ่านี่ครับพี่น้อง ก็มีแต่หนองงามๆครับเพิ่นแต่งมาแบบว่า อ่าสามารถปลูกได้เลยนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องครับก็เดี๋ยวบ่าวโชคอาจจะขุดร่องอีกจักหน่อยครับเอาเวลาเก็บออกก่อนนิดนึง ขุดขยายร่องอีกจักหน่อย ขยายขึ้นอีกจักหน่อยนึงครับพี่น้อง ครับก็เดี๋ยวให้สาวเขียวปลูกน้ำก้นนะครับปลูกตามหลัง สาวเขียวโอปอปลูกเลย ครับปลูกระยะห่างก็ประมาณ
อ้าวโอปอลง
เจ็ดสิบแปดสิบเซนก็ได้ครับหรือว่าผู้ใดมีที่หลายก็เป็นเมตรก็ได้พี่น้อง อันนี้ครับถมประมาณนี้แหละ
อืม
กาบามิด อ่าโอเคครับ อ่าสาวเขียวล่องๆอ่ายายออกดู อ่าเอาเงายายยายไว้ให้มันพอดี อ่า
โอ้หนูใหญ่แท้
ยายไว้ทั้งล่างก็ได้ ยายไว้ทั้งล่าง
ล่าง
อ่าพ่อ พ่อรู้ว่าช่วงใดเป็นช่วงใดเนาะ ก็เป็นข่าที่ผมว่างามดีครับก็ขอบคุณ แม่ต้อยนะครับแม่ต้อยอุบลคนน้ำยืนนะครับพี่น้อง ก็เพิ่นก็ปลูกไว้หลายนะครับเป็นช่อง YouTube คือกันพี่น้องก็ติดตาม ให้กำลังใจเพิ่นได้นะครับผู้ใดที่มักเกษตรผสมผสานนะครับ อ่าแล้วก็ผมนี่ก็เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ของน้องท่านว่านะครับผมเบิ่งประจำนะครับ อ่าผมมักอ่าน้องท่านว่าที่ อ่าตามไปเก็บ อ่าเก็บผักเก็บหยังนี่แหละครับอันที่เพิ่นปลูกไว้เนาะครับเนาะ ครับเป็นเด็กน้อยที่ผมว่า อ่ามักในการเกษตรนะครับสำหรับน้องท่านว่าผมก็มักครับผม ผมก็ติดตามตลอดนะครับสำหรับ อ่าช่องแม่ต้อย อุบลคนน้ำยืนนะครับพี่น้อง อ่าโอเคบ่พอดีบ่ อ่านี่ครับก็จะปลูกในระยะห่างก็เอาตามใจคนปลูกเลยนะครับพี่น้องห้าสิบเส้นเจ็ดสิบแปดสิบได้เบิดครับ ถ้าผู้ใดมักอ่าเป็นเม็ดก็ปลูกเม็ดก็ได้พี่น้อง อ่าร่องก็เขาสามารถเพิ่มลดได้นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกให้ติดก่อน อ่าลาลงดีๆนะ สวยๆงามๆ อ่าเอาลงงามๆปลูกดีๆ อ่าครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะขุดร่องอีกครับขุดร่องเสริมให้สาวเขียว
บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไว้เมื่อยกายกะเศร้า เป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขา พร้อมครอบครัว
ยกร่องขึ้นจักหน่อย
อันนี้มันเอน
เอาบ่ไปยังนิดหน่อย เอาลากเป็นจะได้ลากนะ อ่าสิบ่ออกนอดีอยู่บ่ครับ
ลงหาลงม่วนหักลง
มี อ่าน้องโอปอมาปลูกซอยสาวเขียวนะครับ อ้าวเดี๋ยวบ่าวโชคขุดต่ออีกครับ ขยายร่องให้ใหญ่ขึ้นครับผม อันนี้ก็ปลูกอยู่เขตแดนเลยครับ ตรงนี้จะเป็นเขตแดนเลยครับผม
จ้า ดินดีเป็นตาปลูกงามงาม
เห็นบ่ดินเป็นตาขึ้นดีอยู่เนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอา คีมกรรไกรนะครับมาตัด ตัดแยกนอครับ อันนี้ครับหัวคาเป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตัดมองนี้เนาะครับ อ่านี่ครับแยกออกอ่ะปลูกเลย นี่ครับ อ่านอที่มีคุณภาพกับแบบนี้นะครับคือ อ่าปลูกแล้วกับมีนอนี่ครับพร้อมที่จะออกนะครับพี่น้อง กับเพิ่นคัดมาให้ยังดีครับ กันเลยอีกสองหลุมพี่น้อง อ่านี่ครับ ผมก็จะแยกให้พอดีเลยครับ ข่าเหลืองโอ้หอมครับ ข่าเหลืองเขาว่ากินหอมดีนะครับอ่ากินเป็นยังไงสาวเขียว
หอมจ้า หอม
อ่าเอาหอมดิ บ่แม่นคาบ่
ข่าเหลือง
<laughs>
ข่าเหลืองแต่กินหอม
อ่าครับหอมครับผมกินหอมครับผมสำหรับข่าเหลือง
หอมหอมจ้า
ครับมื่อนี้กับพาพี่พน้องนะครับปลูกข่าเหลืองครับผม ขอบคุณ แม่ต้อยอุบลคนนำยืนอีกทีนึงนะครับน้องท่านว่านะครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งคามาให้ปลูกนะครับ ครับผู้ใดสนใจนะครับสำหรับคา ที่จะเอาไว้ปลูกนะครับปลูกไว้อยู่สวนอยู่หลังบ้านก็ได้นะครับ เอาไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับเอาไว้มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับสำหรับคา ก็ติดบ้านไว้พี่น้องก็ติดต่อได้ที่ เบอร์โทรนะครับพี่น้อง ก็แม่ค้าใจดีนะครับก็ปลูกมองเขตแดนพอดีนะครับพี่น้องอ่าริมนอกนะครับฝั่งนี้จะเป็นเขตแดนนะครับ อ่าประมาณ ห้าสิบเซนนะครับพี่น้องผมกับปลูกเข้ามาข้างในนะครับ ก็เป็นการใส่ พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับพี่น้อง ครับผมเบิ่งแล้วดินมองนี้เป็นดินทรายนะครับดินล้วนปนทราย อ่าผมก็ว่าน่าจะเหมาะดีนะครับผมก็เลยเอามาปลูกนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณแม่ต้อยนะครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าแม่ต้อยกับน้องท่านว่าเนาะส่งคามาให้ปลูกจ้า
อ่าครับผม
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับก็สนใจก็ตามเบอร์โทรเลยพี่น้องก็สำหรับพี่น้องที่อยากได้ค่า อ่าพันธุ์ข่าเหลืองนะครับที่มีคุณภาพนะครับเอามาปลูกก็ อ่าอย่างที่พี่น้องเห็นแล้วครับที่เพิ่นจัดมาให้เนาะครับเนาะงามทุกหัวเลยครับ เอาหดพอดีพอดี
เอาหน้ากับบัวไม่อยู่มัน
อ่ารดน้ำ ช่วงแรงๆฝนก็น่าจะตกอีกนะครับพี่น้อง เอาเวลาไหมเดี๋ยวพ่อหดก็ได้หนัก หดไหวบ่ อ่าครับผมก็ขอบคุณน้องธันวาอีกทีนึงนะครับ พี่น้อง น้องธันวานี่ผมเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ของน้องธันวาเลยนะครับ ผมเนี่ย
มักเสียงหายใจจ้ะ
อ่ามัก มักเสียงหายใจเพิ่นนะครับเว้นย่ามเพิ่นถ่ายคลิป เสียงหายใจดังนะครับ แต่ว่าก็เป็นนาฮักดีครับน้องธันวา ก็ติดตามให้กำลังใจได้นะครับสำหรับ ช่องแม่ต้อยอุบลคนนำยืนนะครับ เป็นช่องเกษตรพี่น้อง ขอบคุณครับ สาวเขียวกับแผนก ตักน้ำครับ รวมด้วยช่วยกัน ก็เดี๋ยวบ่าวโชคก็จะต่อน้ำนะครับมื้อนี้บ่ได้ต่อก็เดี๋ยวจะต่อมือใหม่นะครับ ปลูกแล้วเดี๋ยวบ่าวโชคจะต่อน้ำใส่ สายน้ำก็มีแล้วนะครับนี่ครับแต่ว่าเป็นสาย พี อี ครับ กะว่าจะใส่น้ำยศไปเลยนะครับเส้นเดียว
ดินดีจ้า ดินร่วน ดินร่วนฝนทราย
อ่าแม่นครับ
คาแท่งนอดีจ้าเดี๋ยวนี้
ค่าน่าจะแท่งนอดีนะครับ เวลาเก็บกันไกลพ่อเนี่ยแล้ว อยู่ขายลาล่ะ นั่นครับรดน้ำ ก็ปลูกไว้ซ้ำนี่แหละครับบ่ต้องปลูกหลายครับซ้ำนี่ก็ ถ้าออกนอก็โอ้กินบ่เบิดดอกครับพี่น้อง อ่าเหลือก็ได้ขายให้ร้านค้าพุ่นล่ะครับ ก็ตอนนี้ก็ปลูกให้ อ่าปลูกไว้สักก้อนนะครับก็เบิ่งผลลัพธ์นะครับ พี่น้องว่า อาจจะเป็นจังไดนะครับ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้มาสวนเบิดมือครับพี่น้อง ฝนตกเบิดมือเลยครับ
ต้นนี้จะพาลั่นอยู่หม้องนี้แม่นบ่
แมนบ่อันนั้นขึ้นเองละบ่ได้ปลูก อ่าพี่น้องมีวิธีจัดการเครือตดหมานี่มีวิธีบ่พี่น้อง <laughs> อ่าถ้าผู้ใดมีวิธีจัดการเครือตดหมานี่ อ่าบอกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ครับ ผมขุดแล้วขุดอีกแล้วครับพี่น้องขุดเอาเครือกะอยู่ใต้ดินเนาะ เอาออกบ่เบิดนะครับพี่น้อง